จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องใหม่ที่ทางช่อง7สีนะครับได้เปิดโผออกมาไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เรากำลังจะได้รู้โผละครที่เป็นละครหลังข่าวกันแล้ว หลังจากที่ทางช่อง7สีทางแอดเกียร์เนี่ยปล่อยแต่ละครซิทคอมนะครับแล้วก็เป็นละครเย็นออกมาให้เราได้เห็นกันมากในช่วงต้นปี ตอนนี้เราจะมาพูดถึงละครหลังข่าว เป็นการเปิดโผละครของหนุ่มพอสรันที่ใครหลายๆคนเนี่ยลุ้นว่าเขาจะมีละครไหมกำลังจะมีละครหรือเปล่าจะไปจากช่อง7หรือเปล่านะครับสรุปมีละครแล้วละครที่พูดถึงในวันนี้ชื่อเรื่องว่าวงเวียนหัวใจนะครับพอสรันเนี่ยได้กลับมาประกบคู่กับนาวทิสานาถครั้งหนึ่งไปขอย้อนพูดถึงไทม์ไลน์ของพอสรันกันก่อนดีกว่า ว่าเขาเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวอะไรกันมาบ้างก่อนที่จะมาเปิดโผละครเรื่องนี้นะครับละครเรื่องล่าสุดของพอสรันนะครับผมเรื่องสุภาพบุรุษชาวดินที่จบไปประกบคู่กับแซมมี่คราวเวลต้องย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับผมในปีที่แล้วนะครับเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยมีข่าวจากเพจมายาชาแนลนะครับที่เขาบอกว่าละครเรื่องโสมส่องแสงเนี่ยกำลังจะรีเมคกับทางช่อง7และพระนางเนี่ยลงตัวที่พอสกับนาวนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่เห็นว่าจะมีข่าวละครเรื่องนี้เลยแล้วก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับพอสกับนาวว่าจะกลับมาเล่นละครเรื่องอะไรกันด้วยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะข่าวนี้เนี่ยจริงแท้แน่นอนแค่ไหนนะครับหลังจากเรื่องสุภาพบุรุษชาวดินเนี่ยจบไปมีข่าวในช่วงที่กำลังวางตัวเรื่องเพลงรักเจ้าพระยาของค่ายบดีคำนะครับว่าพระนางเนี่ยน่าจะเป็นพอสกับโบเมลดาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ายบดีคำนะครับผมก็ไปทำละครให้กับทางช่องวันแทนและเพลงรักเจ้าพระยาเนี่ยก็ถูกสร้างกับทางช่องวันเราก็เลยไม่รู้ว่าพอสรันเนี่ยยังมีผลงานกับทางช่อง7ต่อไปไหมเพราะว่าก็เงียบอยู่แต่ว่าข่าวล่าสุดก็บอกว่าพอสเนี่ยยังไม่ได้รับละครเนื่องจากว่ายังไม่มีเรื่องที่ตัวเองเนี่ยสนใจในบทบาทนะครับและวันนี้ละครที่เปิดโผออกมานะครับผมนั่นก็คือเรื่องวงเวียนหัวใจได้กลับมาประกบคู่กับนาวทิสานาถอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้คู่กันในเรื่องสายโลหิตนะครับเครดิตข่าวนะครับผมวันนี้ผมหยิบยกมาจากทางเพจ7สี Society FC 7นะครับก็ต้องขอบคุณทางเพจด้วยที่นำข่าวมาบอกกันขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เครดิตมาจากแอดเกียนนะครับเขาได้บอกว่าเมาส์มอยหอยสังกระมังหม้อเปิดโผละครใหม่วงเวียนหัวใจเธอไม่ได้เป็นแม่คุณของพี่อีกต่อไปเพราะเธอคือศัตรูหัวใจของน้องสาวที่เขาห้ามรักพอสรันพบนาวทิสานาถร่วมด้วยไต้ฝุ่นตากเพชรพลอยระดาภาการพลิกบทบาทของฟิล์มฉัตรดาวสถานีต่อไปคือจุดจุดจุดแฮชแท็กแอดเกียนนะครับเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของพอสรันกับนาวทิสานาถแล้วก็คู่รองก็ได้ไต้ฝุ่นตากเพชรประกบคู่กับพลอยระดาภาแล้วก็เป็นการพลิกบทบาทนะครับผมของฟิล์มฉัตรดาวอาจจะเป็น การมาเล่นร้ายเรื่องแรกของเธอนะครับ ปกติเราก็คงจะเห็นพลอยรัตนภาเนี่ยเล่นรองบ้างเล่นเป็นร้ายบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้พลอยเล่นรองนะ แต่ว่าร้ายเนี่ยเป็นของฟิล์มฉัตรดาวแทนนะครับ เวอร์ชันเก่านะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเคยถูกสร้างมาแล้วถึง 2 ครั้ง ออกอากาศครั้งแรกกับทางช่อง 9 ในปีพ.ศ. 2528 นะครับ ภาพนี้ผมหามาได้เท่านี้เลยนะครับและในเวอร์ชันที่2นะครับผมก็ถูกสร้างในปีพ.ศ. 2552 นะครับโดยค่ายกันตนานะที่ออกอากาศกับทางช่อง7สีนะครับพระนางเนี่ยได้พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์มาประกบคู่กับพิงกี้สาวิกานะครับและคู่รองก็ได้พลภูมิพักนะครับมาประกบคู่กับตาลกัญญาตัวร้ายเนี่ยได้จิ๊บครีตพัฒน์นะครับผมมารับบทเป็นตัวร้ายซึ่งตัวร้ายนี่น่าจะรับบทโดยฟิล์มฉัตรดาวอย่างที่เขาบอกว่าจะพลิกบทบาทนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องย่อกันดีกว่านะครับผมเรื่องย่อของวงเวียนหัวใจในเวอร์ชันเก่านะครับทันทีที่โบสาวสวยนักเรียนนอกเดินทางเหยียบเมืองไทยเธอได้รับข่าวร้ายว่าพงแฟนหนุ่มที่รักกันมานานตัดสินใจแต่งงานกับนีน้องสาวของทศมหาเศรษฐีเจ้าของไร่องุ่นไปเสียแล้วโบพกพาหัวใจที่บอบช้ำไปนั่งปล่อยอารมณ์คนเดียวในผับแห่งหนึ่งและถูกมิจฉาชีพในคราบหนุ่มนักธุรกิจแอบใส่ยาในเครื่องดื่มเพื่อล่อลวงเธอไปถ่ายคลิปแบล็กเมลระหว่างที่โบครองสติไม่อยู่เจียนถูกพาออกไปจากผับทศพี่ชายของนีเข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลาแต่โบเมาจนพูดจาไม่รู้เรื่องทำให้ทศต้องเปิดห้องพักในโรงแรมให้หญิงสาวนอนพักชั่วคราวเมื่อโบได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่กับเสื้อเชิ้ตของทศที่สวมอยู่ในร่างของเธอทำให้โบหลงเข้าใจผิดว่าได้เสียกับทศไปเสียแล้วและนี่คือจุดเริ่มต้นของวงเวียนหัวใจเธอไม่ได้เป็นแม่คุณของพี่อีกต่อไปเพราะเธอคือศัตรูหัวใจของน้องสาวที่เขาห้ามรักอ่ะโอเคอันนี้ผมอ่านย่อๆแล้วก็สรุปให้ทุกคนฟังนะครับตัวของนางเอกนะครับผมตัวของโบเนี่ยเขาเนี่ยกลับมาจากต่างประเทศมารู้ข่าวร้ายว่าแฟนของเธอนะครับพงเนี่ยแต่งงานกับนีน้องสาวของทศนะครับซึ่งทศเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเจ้าของไร่องุ่นนะทำให้โบเนี่ยเสียใจแล้วก็ไปนั่งดื่มที่ผับแห่งหนึ่งนะครับแต่กลับถูกมิจฉาชีพนะครับวางยาสลบเพื่อล่อลวงเธอไปถ่ายคลิปแบล็กเมลแล้วก็ได้ทศเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้นะครับทำให้โบเนี่ยที่ตื่นมาจากความเมาเนี่ยเห็นว่าตัวเองเนี่ยใส่สวมเสื้อเชิ้ตของทศอยู่ก็เลยคิดว่าโบกับทศเนี่ยได้เสียกันแล้วนะครับและไม่น่าเชื่อว่าเพียงการเจอกันเพียงครั้งเดียวนะครับทำให้ทศเนี่ยตกหลุมรักโบไปเข้าเสียแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าโบกับนีนะครับน้องสาวของทศเนี่ยเขารักผู้ชายคนเดียวกันซึ่งเธอก็คือศัตรูของหัวใจของน้องสาวนะครับทำให้ทศเนี่ยไม่สามารถรักโบได้ก็เป็นผู้หญิงที่ห้ามรักนั่นเองนะโอเคอ่ะอันนี้ก็เป็นพล็อตเรื่องของวงเวียนหัวใจก็คือวงเวียนก็คือรักวนๆกันไปประมาณนั้นนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าพอสรันกับนาทิสานาเนี่ยจะมาถ่ายทอดอารมณ์ได้แค่ไหนก็คือในเรื่องเนี่ยตัวของพลอยรณภาก็จะมาแต่งงานกับไต้ฝุ่นตากเพชรซึ่งไต้ฝุ่นตากเพชรเนี่ยเป็นแฟนกับนาวทิสานาถอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยไต้ฝุ่นก็ไม่พูดกับพลอยและนาวเนี่ยก็กลับมา พบว่าไต้ฝุ่นกับพลอยกำลังจะแต่งงานกัน และสุดท้ายพอสกับนาวนะครับตัวของทศกับโบเนี่ยก็มารักกันเสียเองนะครับอ่ะโอเค อันนี้เป็นเรื่องย่อๆที่ผมสรุปให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะได้เห็นภาพ Official กันเมื่อไหร่ ก็คงจะต้องรอให้หมดช่วงนี้กันไปก่อนละมั้งเขาถึงจะมาถ่ายกัน แล้วก็ปล่อยเรื่องย่อแบบฉบับสมบูรณ์มาให้เราได้ฟังกันนะครับ แว่วๆมาว่าค่ายที่ผลิตก็คือค่ายมุมใหม่นะ ก็เครือเดียวกับเวอร์ชั่นเก่านั่นแหละ ก็รอติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ